ช่วงโควิดเนาะเราไม่ได้ทำงานมาเกือบสองปี จะทำยังไงให้เรามีลูกค้าเยอะๆ
ตัวนี้คือสามารถที่จะการันตีสถานประกอบการเนี่ยค่ะเป็นมืออาชีพจริงๆ
ลูกค้าทุกคนที่มาที่นี่จะประทับใจในการบริการของเรา มันสร้างรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ลูกค้ามากขึ้นเราก็มีรายรับมากขึ้น
ค่ะดิฉันชื่ออาภาพิมพ์ขยันการค่ะ เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตโรงเรียนสปาถามนิกร โรงเรียนสปาถามนิกรจะเป็นโรงเรียนเอกชนนอกระบบสอนเกี่ยวกับวิชาชีพ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาให้บริการในสปา ในส่วนของพี่หนุ่ยเองได้รับใบรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาการบริหารจัดการสปาระดับหกค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจและก็รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ตัวการันตีในการทำงานโดยมีมืออาชีพมาการันตีในการบริหารจัดการในด้านสปา ที่ผ่านมาทางโรงเรียนทาง ซี บี ของเรานะคะ ได้สอบยกระดับของนักเรียนและก็ผู้ประกอบการทั้งพนักงานทั่วไปนะคะ ก็ประมาณ สามร้อย กว่าคน ก็สามารถที่จะไปต่อยอดการบริการหรือว่าการ upskill ให้กับพนักงานกับการบริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ชื่อวาริศราคำลายค่ะ เป็นเจ้าของร้านมัสซาจคอร์เนอร์อ่าวนางกระบี่ เปิดมา สิบสี่ ปีแล้วค่ะ เป็นนวดไทย นวดฝ่าเท้า นวดน้ำมัน มีนวดอโรมา นวดน้ำมันมะพร้าว แล้วก็นวดน้ำนมค่ะ ลูกค้าได้ความไว้วางใจจากเรา เหมือนจากการทำทรีทเมนต์ จากการบริการของเรา ลูกค้าทุกคนที่มาที่นี่ส่วนมากจะประทับใจในการบริการของเรา เราต้องการให้ร้านของเราอ่ะมีลูกค้าเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าว่าเราปรับปรุงอะไรได้ เราต้องปรับปรุง พยายามหาความรู้เพิ่ม จะทำยังไงให้เรามีลูกค้าเยอะๆ ยิ่งช่วงโควิดเนาะเราไม่ได้ทำงานมาเกือบสองปีใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เรายิ่งต้องกระตือรือร้นในการหาความรู้ที่จะมาปรับปรุงร้านให้เราดียิ่งๆขึ้นไป มันสร้างรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ ลูกค้ามากขึ้นเราก็มีรายรับมากขึ้น สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพทำให้พี่ได้รับความมั่นใจ เราได้รับความมั่นใจมากขึ้น เวลาที่ลูกค้าเข้ามารับบริการ ภูมิใจมากแล้วก็ดีใจมากเลย ดีใจจริงๆ
การได้รับใบรับรองเนี่ยค่ะจะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเอง สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเป็นสถาบันที่ให้ความรู้และให้ทักษะในการพัฒนาระดับอาชีพ ใบรับรองของสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ได้รับใบว่าจริงๆแล้วฉันคือมืออาชีพ สามารถที่จะพูดได้เต็มปากว่าฉันคือมืออาชีพจริงๆ